จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลวีลีกฤดูกาล 2022 ซึ่งฮองอัญญาลายลูกทีมของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็จบในอันดับที่ 6 นะครับ 24 นัดมี 32 คะแนนนะครับชนะ 7 เสมอ 11 นัดนะครับแล้วก็แพ้ 6 นัดนะครับก็เป็นการเสมอที่เยอะที่สุดนะครับในฤดูกาลนี้ของทีมในวีลีกเลยก็คือเสมอไปทั้งสิ้น 11 นัดนะครับแล้วก็นักเตะที่ทำประตูได้เยอะที่สุดของฮองอัญญาลายเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นกองหน้า top scorer นะครับเหงียนวันต่วนนะฮะก็ยิงไปทั้งสิ้น 7 ประตูส่วนรองลงมาก็เป็นเหงียนคงเฟืองที่ยิงไป 5 ประตูนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปไล่เรียงถึง ผลงานโดยรวมของอัญญาลายนะก็ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับฮานอยนะครับที่คว้าแชมป์วีลีกได้เป็นสมัยที่ 6 ของพวกเขาแล้วนะครับก็จบฤดูกาล 24 นัดเนี่ยคว้าไปได้ถึง 51 คะแนนนะครับแล้วก็ ทำสถิติยิงประตูได้เยอะที่สุดด้วยของลีกนะครับ 47 ลูกนะฮะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ฮานอยภายใต้การนำทีมของชุนแจฮีโค้ชทีมชาติโค้ชดีกี เกาหลีใต้นะครับก็ผ่านประสบการณ์ทำทีมในเกาหลีใต้มามากมายมาคราวนี้ก็มาสร้างให้ฮานอยเป็นแชมป์วีลีกได้ภายในปีแรกเลยนะครับก็โอ้สุดยอดจริงครับปรบมือให้เลยนะฮะว่ากันถึง ข่าวของฮองอัญญาลายกันดีกว่านะครับภาพรวมของฮองอัญญาลายในปีนี้ ปีที่ผ่านมาว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงมันมีอะไรขึ้นมาเราไปกันแบบรวดเร็วเลยนะครับก็ฮองอัญญาลายเนี่ยออกสตาร์ทวีลีกปีนี้เนี่ยในช่วงสล็อตแรกก็คือก่อนที่จะปิดเบรกเนี่ย4นัดแรก ไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอไปถึง3แล้วก็แพ้ไป1ซึ่งทำให้เป็นการออกสตาร์ทที่ ตะกุกตะกักสะดุดนิดนึงนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ย6นัดต่อมาฮองอัญญาลายเก็บชัยชนะไปได้ถึง5นัดนะครับแล้วก็เสมอไปนัดหนึ่งเรียกได้ว่าไม่แพ้ใครเลยนะครับ6นัด ทำให้เก็บแต้ม <coughs> ขึ้นมาได้กระเตื้องขึ้นมานะครับแต่ว่าหลังจากนั้นพอไปเจอฮานอยที่บ้านของฮานอยฮองอันแพ้กลับมา 1-2 แล้วก็มาเจอไฮฟองในบ้านก็แพ้ไฮฟองในบ้านทำให้จบแรกๆเนี่ยด้วยการพ่ายแพ้ถึง2นัดนะครับแต่จะว่าไปฮองอัญญาลายเนี่ยที่ฟอร์มตะกุกตะกักเนี่ยก็เพราะว่าต้องเตะฟุตบอล AFC Champions League ด้วยนะครับซึ่งต้องเตะกันถึง6นัดภายในเวลา2อาทิตย์ก็ถือว่าหนักหนาพอสมควรสำหรับนักเตะฮองอัญญาลายนะครับแต่ว่าก็สร้างประวัติศาสตร์มาคว้า3แต้มมาได้ในการแข่งขัน AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มได้นะครับก็ชนะซิดนีย์มา 2-1 นะครับทำให้มี5คะแนนใน AFC Champions League แต่ว่าไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบนะครับ <coughs> ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มโชว์ผลงานเป็นชื่อเสียงของวงการฟุตบอลเวียดนามได้อย่างดีเลยนะครับสำหรับของอัญญาลายนะฮะ ว่ากันถึงการออกสตาร์ทที่ไม่ดีในวีลีกแล้วก็ต้องมาเตะ AFC ต่อนะครับกลับไปแข่งวีลีกต่อนะครับ ก็อย่างว่าแหละนักฟุตบอลก็ต้องเกิดอาการเหนื่อยล้าเป็นธรรมดาเพราะอย่าลืมว่านักฟุตบอลของอัญญาลายเนี่ยหลายคนเนี่ยติดทีมชาติเวียดนามไปแข่งขัน AFF ซูซูกิครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว จนมาจบ ต้นปีที่ผ่านมาหลังจากนั้นก็มีซีเกมที่ฮานอย เข้ามาอีกทำให้นักเตะทีมชาติเวียดนาม ที่เป็นนักเตะของฮองอัญญาลายเนี่ยไม่ได้พัก ไม่ได้ผ่อนแข้งเลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น ส่วนเจืองคงเฟืองวานตวนตวนอัน วานทันหงยุยมินเวือง เบาตวน หรือไม่ก็จะเป็นนักเตะเยาวชนต่างๆก็ติดทีมชาติรับใช้ทีมชาติหมดเลยนะมันให้ทำให้เกิดอาการ ฟอร์มการเล่นเนี่ยสะดุดไปไม่คงเส้นคงวา มันมีอาการล้านะครับ จากการไปรับใช้ทีมชาตินะครับแล้วก็ ปัญหาที่เจอกันมาบ่อยๆก็คือนักเตะทีมชาติเวียดนามเนี่ยอยู่กับฟุตบอลมากเกินไป มันไม่มีเวลาพักไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับ ติดทีมชาติของปาร์คเลยต้องมาเตะให้สโมสรต่อซึ่งมันไม่ได้พักผ่อนนะครับมันเลยฟุตบอลมันอยู่ในร่างกายมันอยู่ในหัวสมองไม่หมดไม่ได้รับการผ่อนคลายนั่นแหละมันเลยส่งผลกระทบต่อ ฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมนะครับแล้วก็หลังจากนั้น <coughs> ช่วง เปิดเลข2มา ก็ทีมฮองอัญญาลายก็ประสบปัญหานักเตะอาการบาดเจ็บเพิ่มเติม หลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนเจืองที่ไม่มีสภาพร่างกายที่พร้อมจะลงเล่นนะครับสภาพร่างกายไม่ฟิตนะครับเจ็บออดแอดแล้วก็มีวิงแบ็กซ้ายขวาวันทานฮงยุยที่ บาดเจ็บไปแล้วก็หาตัวตายตัวแทนไม่ได้นะครับนี่เป็นสาเหตุหลักเลยที่ฮอนยาลายไม่ชนะใครยาวนานที่สุด10 เกม นะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องยกนิ้วให้กับโค้ชซิโก้แล้วก็ทีมงานแล้วก็นักเตะทุกคนของฮอนยาลายนะครับที่ฉุดทีมพาทีมขึ้นมาจบอันดับที่6ในวีลีกได้นะครับก็เป็นการ จบอันดับที่ดีที่สุดของฮอนยาลายในรอบ9 ปีเลยนะครับถ้าจะนับไปการจบอันดับที่ดีที่สุดของฮอนยาลายต้องย้อนไปปี 2013 ที่จบอันดับที่3เลยนะครับ แต่ว่า วีลีกเนี่ย จบไปแล้ว เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับฮองอัญญาลายได้ที่6แต่ว่าภารกิจของฮองอัญญาลายยังไม่จบนะครับยังมีโปรแกรมในฟุตบอลถ้วยเวียดนามครับที่จะเจอกับฮานอยคู่ปรับสำคัญเลยซึ่งเจอกันมานัดที่แล้วเนี่ยในลีกก็เสมอกัน 1-1 ที่เปกูสเตเดียมเนี่ยแต่เดี๋ยวเราว่ากันคลิปต่อไปนะครับ การ preview ในวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้นะครับที่สองทีมเจอกันแต่คลิปนี้ประมวลผลงานโดยรวมของฮองอัญญาลายต้อง ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ